ช่วงเช็คอินริมทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช็คอินริมทางวันนี้ผมอยู่กับชมรมนกบินอิสระที่ทุ่งทองอุไรนะครับบางเขนนะครับ วันนี้เราจะมาดูกิจกรรมของน้องๆนะครับ กลุ่มนี้เขารวมตัวกันด้วยจุดร่วมกันคือการรักนกนะครับ เราจะมาดูว่าสิ่งที่เป็นแรงจูงใจมูลเหตุนะครับที่มาครับของชมรมนี้เป็นอย่างไรนะครับครับก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตถามพี่ประธานหน่อยนะพี่ใหม่เนาะ
ครับผม
พี่ใหม่การเลี้ยงนกเนี่ยเลี้ยงยากไหม
ก็ไม่ยากนะครับ
ครับ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับเราต้องรักเราต้องเอาใจใส่ด้วยอะครับผม
อืม ครับ
เพราะนกแต่ละสายพันธุ์นิสัยก็แตกต่างกัน
อืม
ขึ้นอยู่กับ เราอะครับ
อืม
ถ้าเรารักเรา
นกแต่ละสายพันธุ์ที่นำมาเลี้ยงเนี่ยวันนี้ผมเห็นมีความหลากหลายมากนะฮะ
ค่ะ
การเลี้ยงให้เชื่องเนี่ยมันมีจุดสำคัญยังไงฮะที่ทำให้นกเชื่องกับเรา
ก็อันดับแรกเลย ถ้าจะให้นกเชื่องเราต้องเอามาเลี้ยงตั้งแต่เขาไม่มีขนนะคะ
อืม อ๋อตั้งแต่เล็กว่าง่ายอ่าฮะ
อันเนี้ย ใช่ค่ะตั้งแต่ฟักมาเป็นไข่ ฝึกเลี้ยงเอาอาหารลูกป้อนป้อนเขา
อืม
นะคะแล้วก็ฝึกให้เขาเดินมาหาเราถ้าเขายังบินไม่ได้
อืม
แต่ถ้าช่วงที่เขาเดินเริ่มบินได้แล้วเราก็เขาจะเรียกว่า call back เนาะ
อืม
ก็คือจะมีคอนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะให้เขายืนแล้วเราก็จะมีนกหวีดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
เรียกให้เขามาแล้วก็เรียกชื่อเขา อย่างสมมุติน้องตัวเนี้ยเขาชื่อ
อ๋อ ครับ
อะไรนะลูก
สายฟ้า
สายฟ้า
สายฟ้าอ๋ออืม
ใช่ค่ะสายฟ้าเราก็เรียกเขาสายฟ้า
อืม อืม
เราก็จะเป่านกหวีดสายฟ้าปี๊ดเขาก็จะบินมาหาเรา
อืม อืม
ฝึกจนคล่องค่ะเพราะว่าเสียงนกหวีดมันจะก้องมากกว่าเสียงเราถ้าสมมุติว่าเขาบินขึ้นบนท้องฟ้าเขาจะไม่ได้ยินเสียงเราแล้วสมมติเราเรียกสายฟ้าสายฟ้าก็จะไม่ได้ยิน
อืม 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 อืม
แต่ถ้าเป็นนกหวีดอ่ะมันจะเสียงดังแล้วก้องเขาก็จะกลับมาหาเราเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ครับกับนกแต่ละชนิดที่ผมเห็นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นนกสายพันธุ์ต่างประเทศหมดเลย
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างฮะลองช่วยแนะนำนิดนึง
เอาอย่างตัวนี้ก่อนเลยครับ
อ่า
ฮะ
ตัวนี้ก็คือเป็นกระตั้วค่ะกระตั้ว
เริ่ม
กระตั้ว
กาล่า
เอ้ยนกกระตั้วนี่เป็นบ้านเรามีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ่ะอ๋อ
แล้วก็อีกตัวหนึงก็คือมองค่ะ
มองอันนี้เขาเรียกนกแก้วมาคอเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
แก้ว
อ๋อครับครับครับ
บลูแอนด์โกมาคอ
เป็นบูมาคอเป็นสายพันธุ์ที่
อ่าฮะ
เชื่องแล้วก็ ติดเจ้าของมากครับเลี้ยงง่าย
อ่า อ่าครับครับอันนี้ของคุณพี่ก็มาคอเหมือนกัน
เป็นมาคอครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นแคทเธอรีนา
โอ้ไอพูดถึงไอ้นกแก้วมาคอนี่หลายสายพันธุ์มากใช่ไหมฮะอืมครับแล้วพูดถึง
ใช่
ขอถามนิดนกที่อยู่ตรงเนี้ย ตัวไหนที่มันราคาสูงมากที่สุดเพราะเขาบอกว่าราคาแพง
นี่ครับ
ตัวนี้เลยค่ะ
ตัวนี้นะครับ
เลยฮะ
ตัวนี้
ผมมีข้อสงสัยนิดนึง ทำไมเป็นนกต่างประเทศหมดเลย ทำไมไม่เลี้ยงนกเขานกขุนทองนกไทยบ้านเราบ้างเออเหตุผลเพราะอะไร
ติดพรบครับ
ผิดพรบ
เขา ใช่ใช้พวกสัตว์ป่าคุ้มครองสัตว์ป่าสงวนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าอ่า อืม อืม
ถ้าเป็นนกแบบสายพันธุ์ต่างประเทศเขาจะมีใบไซเตสให้เป็นใบอนุญาตให้
อืม หลายคนสนใจอ่ะอยากจะเลี้ยงนกบ้างเนี่ย
ค่ะ
เขาเริ่มต้นเนี่ยเขาควรยังไงการจะเข้ามาร่วมกับกลุ่มนี้มีความเป็นไปได้ไหมกลุ่มนี้เปิดกว้างรับสมาชิกใหม่ๆนะ
ก็เปิดกว้างค่ะรับสมาชิกก็คือเราจะมี
ครับ
Facebook นะคะ ในส่วนของนกบินอิสระบางเขนรามอินทราสามารถ
อ่า อืม
search ใน Facebook ได้เลย
อืม
แล้วก็จะมีตอบคำถามว่าทำไมถึงอยากเข้ามาในกลุ่มนี้
ครับ
แล้วก็จะมีกรรมการและท่านประธานนะคะเขาจะเป็นคนกดรับ
อืม
เราจะสกรีนนิดนึงว่า
อืม
ทำไมถึงอยากมาเลี้ยงนก ไม่ใช่มาเพื่อทำธุรกิจหรือว่า
อืม
มา
อืม
เข้ามาแฝงตัว
ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับ ติดตามรายการคอคนนำทางโดยเฉพาะช่วงเช็คอินริมทางนะครับทางททบ.5นะครับเวลาบ่าย 2:05 น.ครับ